เอาละครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึง ห้า สิ่งพื้นฐานที่ถ้าอยากเก่งคุณต้องทำนะครับผมซึ่งเราก็ทำคอนเทนต์ประมาณนี้ไปหลายคลิปแล้วเนาะแต่คลิปนี้เนี่ยก็จะละเอียดขึ้นไปอีกนะครับโดยมือใหม่เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้นะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ
หากอยากเติม Valorant Point ต้องเติมกับ Index Game Center ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีระบบเติมผ่านเว็บแฟนเพจหรือ ไลน์ at Index Game Center มีเกมดังๆให้เลือกเติมมากกว่า สิบ เกม Honkai Star Rail พับ จี Mobile Free Fire อาร์ โอ วี หรือ Wild Rift ก็มีเช่นเดียวกัน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ไม่มีโกงด้วยฐานลูกค้ามากกว่า หนึ่งแสน บัญชี กดติดตามแฟนเพจ Index Game Center มีกิจกรรมแจก Point และโบนัสอื่นๆ อีกมากมาย Index Game Center ผู้สนับสนุน FEONYX อย่างเป็นทางการ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX กับผมฟิลคนเดิมนะครับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึง ห้า สิ่งสำคัญนะครับหรือว่าเป็นพื้นฐานเลยก็ว่าได้หากคุณอยากจะเก่งเนี่ยคุณต้องทำให้ได้นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับส่วนใครที่เป็นมือโปรหรือว่าเล่นมานานแล้วนะครับมีเทคนิคอะไรอยากเสริมเพิ่มเติมเข้ามาก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับผมแต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ใช่ pro player หรือว่าคนที่เก่งอะไรมากมายนะครับแค่คนที่พอเล่นได้แล้วก็มีสิ่งต่างๆที่ผมพอจะเข้าใจมาแนะนำเพื่อนๆให้เล่นได้ดีขึ้นเฉยๆนะครับหากมีข้อมูลประการใดผิดพลาดหรือว่าตรงไหนไม่ถูกต้องต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อหนึ่งกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งการเลือก agent สำคัญกว่าที่คุณคิดนะครับบางคนเนี่ยเลือกเพราะว่ามันเท่หรือว่าไม่ได้คำนึงถึงตำแหน่งและความสามารถของมันต้องบอกไว้เลยนะครับว่าการเลือก agent นั้นเป็นอะไรที่สำคัญมากๆหากคุณเลือก agent ที่ไม่เข้ากับแผนหรือว่ารูปแบบการเล่นของทีมทีมก็อาจจะมีโอกาสแพ้สูงมากๆนะครับเพราะ agent แต่ละตัวก็มีหน้าที่และความสามารถเฉพาะตัวที่เหมาะสมกับแต่ละโอกาสไม่เหมือนกันนะครับเช่นหากทีมคุณไม่มีใครเอา controller มาเลยถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่การเล่นของคุณนั้นจะยากมากๆแบบเห็นผลจริงๆเลยนะครับโดย agent ในเกมนี้จะมีอยู่สี่ประเภทสี่ตำแหน่งหลักๆด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งแรกกันเลยครับตำแหน่งที่หนึ่ง Duelist หน่วยกล้าตายที่คอยเข้าไปฆ่าศัตรูเคลียร์ site บุก site ด้วย skill ที่มีความหลากหลายเอาตัวรอดได้ดีตำแหน่งนี้เลยเหมาะกับคนที่มีไหวพริบมีจินตนาการในการเล่นและยิงได้ดีหากคุณเจอ Duelist ที่ไม่กล้าเข้า site ยืนหลังเพื่อนและคอย bait เพื่อนมันก็คงจะไม่ดีใช่ไหมล่ะครับซึ่งในทีมสามารถมี Duelist ได้ หนึ่งถึงสอง ตัวจะดีที่สุดและหากใครจะเล่น Duelist จะต้องจำไว้ว่า Duelist มีหน้าที่ฆ่าให้เกลี้ยงอย่ากลัวและต้องยิงเก่งๆไว้นะครับและในตำแหน่ง Duelist ก็จะมี agent ดังนี้ครับหนึ่ง Jett ตัวที่มี mobility สูงที่สุดในเกมนะครับหรือว่ามีความพลิ้วที่สูงที่สุดในเกมตัวที่สอง Reyna นะครับตัวนี้ก็จะมี skill การเอาตัวรอดที่ดีมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ถึกมากๆอีกตัวหนึ่งเลยตัวที่สาม Raze ตัวนี้นะครับจะมีความครบเครื่องค่อนข้างที่จะสูงนะครับทั้งการหาข่าวทั้งการหาข้อมูลทั้งการเอาตัวรอดนะครับแล้วก็มีการรวบรวม damage ได้ค่อนข้างที่จะดีครับตัวที่สี่ Neon ครับตัวนี้ก็จะเห็นในการแข่งขัน วี ซี ที มาหลายๆเกมนะครับเพราะ Neon เขาถูก buff มาใน patch ล่าสุดนะครับผมทำให้การสไลด์ยิงนั้นเป็นไปได้ดียิ่งขึ้นครับตัวนี้เหมาะกับการเข้า site แล้วก็หากใครชอบเกมไวๆนะครับ Neon อาจจะเป็นตัวเลือกของคุณครับตัวที่ห้า ไอ โซ ไอ โซ นะครับจะเป็นตัวที่มีความเฉพาะทาง มากๆนะครับหากใครจะเล่นเนี่ยต้องมีความใจเย็นและมีความแม่นมีจินตนาการในการเล่นค่อนข้างที่จะสูงนะครับถึงจะเล่นออกมาได้ดีและตัวที่หกตัวสุดท้ายตัวโยรุนั่นเองครับตัวนี้ก็จะมีความปั่นป่วนค่อนข้างที่จะสูงมีแฟลชนะครับมีตัวปลอมมีการหาข่าวที่ดีแล้วก็มีการปั่นป่วนคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่มันแตกต่างกันไปนะครับยังไงคนก็ต้องไปศึกษากันเอาเองนะหรือถ้าหากอยากให้ทำเทคนิคหรือว่าแนะนำการเล่นเฉพาะตัวนั้นๆก็สามารถพิมพ์บอกไว้ได้เลยนะครับไว้ผมจะมาทำให้ในอนาคตนั่นเองตำแหน่งที่สอง Initiator ตำแหน่งหาข่าวและคอยเคลียร์มุมอันตรายต่างๆให้กับเพื่อนนะครับตำแหน่งนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่สามารถเอา skill ต่างๆที่มีนั้นไปเคลียร์ gadget คู่ต่อสู้หรือว่าจุดอันตรายได้อย่างเช่น Sova ใช้โดรนแล้วไปเจอ tripwire ของ Cypher ก็ใช้ Shock Dart ในการเคลียร์ก็ได้นะครับเป็นต้นนะลองคิดดูครับว่าหากไม่มีตำแหน่งนี้อยู่ภายในทีมเนี่ยแล้วคุณพุ่งไปโดนกับดักศัตรูแบบตรงๆจะเกิดอะไรขึ้นครับโดยตำแหน่ง Initiator ส่วนมากก็จะนิยมเล่นสองตัวเพราะจะแบ่งกันหาข่าวหาจำนวนของศัตรูในแต่ละ site ซึ่งข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเกม Valorant นะครับทั้งนี้ก็ต้องดูความเหมาะสมของทีมและแผนที่ต่างๆด้วยว่าจะเอาไปกี่ตัวและเอาตัวไหนไปบ้างนะครับตำแหน่ง Initiator ก็จะมีตั้งแต่หนึ่ง Sova สอง Fade สาม Skye สี่ Breach ห้า เค โอ และหก Gekko นั่นเองครับแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่มันแตกต่างกันมากๆนะครับบางตัวเนี่ยหาข่าวได้ไม่ค่อยดีแต่สามารถที่จะสร้างจังหวะให้เพื่อนได้เช่น Breach มี skill stun มี skill flash บางตัวก็เอา skill ไปวาง spike แทนได้อย่าง Gekko เป็นต้นครับลองไปดูอีกทีนะว่า agent แต่ละตัวเนี่ยเก่งยังไงและเหมาะสมกับแผนที่ไหนครับตำแหน่งที่สาม Controller ตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ครับเพราะเป็นตำแหน่ง smoke คอยสร้างจังหวะควบคุมความเป็นไปในเกมและบังวิสัยทัศน์ของศัตรูหากเจอทีม controller ที่ดีก็จะเล่นได้ง่ายมากๆแต่หากเจอ controller ที่ไม่ดีทีมก็อาจจะพังได้เลยนะครับเช่น controller ที่ไม่ยอม smoke ให้ทีมเอาแต่จะยิงและเล่นแบบเสี่ยงตายบ่อยๆหรือว่าเล่นแบบ aggressive บ่อยๆนะครับก็จะทำให้ทีมนั้นเล่นได้ยากมากๆตำแหน่งนี้ก็จะมีหนึ่ง Omen สอง Clove สาม Brimstone สี่ Astra ห้า Viper และหก Harbor ครับโดย smoke นะครับก็จะแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆนะครับหนึ่งก็คือ smoke แบบเป็นลูกๆนะหรือว่าเป็นทรงกลมอะไรครับและอีกแบบก็คือ smoke แบบกำแพงนะซึ่งจะมี Harbor และ Viper สองตัวนี้เป็น smoke แบบกำแพงครับความเหมาะสมของมันก็จะแตกต่างไปตามแต่ละ map หรือว่าแผนการของทีมนั้นๆนะครับยังไงก็ต้องไปศึกษากันดูแต่ตำแหน่ง controller นั้นเป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยแหละครับสำหรับทีมและตำแหน่งสุดท้าย Sentinel นั่นเองนะครับตำแหน่งนี้ก็จะคอยเฝ้าระวังหรือว่าวางกับดักให้ศัตรูเล่นได้ยากขึ้นเช่นป้องกันศัตรูอ้อมมาตลบด้านหลังนะครับหรือว่าวางกับดักให้ศัตรูเข้า site ได้ยากเป็นต้นครับแต่ก็มี agent บางตัวที่สามารถ support เพื่อนได้จ๋าๆเลยนะครับหรือว่าคืนชีพเพื่อนได้อย่าง Sage และหลายคนชอบเล่นตัวนี้เพราะว่ามันเล่นง่ายที่สุดในเกมแล้วเลยครับแต่ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับบางตัวก็สามารถที่จะสร้างพื้นที่เล่นให้กับทีมได้อย่างเช่น Ultimate Lockdown ของ Killjoy นะครับที่สามารถที่จะใช้ได้หลายสถานการณ์มากๆเช่นการเข้า site นะครับการผลักพื้นที่ในการเล่นของศัตรูออกไปชั่วคราวเพื่อเข้าไปใน site เป็นต้นครับผมตำแหน่งนี้ก็จะมี Sage Killjoy Cypher Deadlock และ Chamber ครับแต่ละตัวเนี่ยเรียกได้ว่ามีความต่างกันสุดขั้วเลยก็ว่าได้นะครับต้องไปศึกษาอีกทีสำหรับตำแหน่ง Sentinel นั่นเองครับและนั่นก็คือสิ่งที่คุณควรรู้ให้เป็นพื้นฐานสำหรับเรื่องของตำแหน่งและ agent นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าแต่ละตัวก็จะมีความเก่งไม่เหมือนกันนะและความเหมาะสมต่อแผนที่ต่างๆก็ไม่เหมือนกันด้วยต้องไปศึกษาแล้วก็ดูดี ดีๆว่าตัวไหนเหมาะกับการเล่นแบบไหนและแผนที่แบบใดครับไม่ใช่อยากเลือก agent เพราะว่ามันเท่มันน่ารักอย่างเดียวนะหากอยากเล่นชิวๆ unrate มันก็สามารถที่จะทำได้นะครับแต่หากอยากเล่นจริงจังใน rank เรื่องการเลือกสำคัญมากๆครับ ข้อที่ สอง การเล่นแบบมีแบบแผนและการสื่อสาร เรื่องนี้จริงๆพูดได้ยากมากนะครับแต่จะยากมากขึ้นหากคุณเล่นคนเดียว หรือกดเพียงแค่ สอง คนเพราะน้อยทีมมากที่จะมีแผนการเล่นที่เข้ากับคุณ หรือยิ่งถ้าแต่ละคนอยากเล่นในแบบของตัวเองไม่สนใจทีมเวิร์กก็เตรียมแพ้ได้เลยแหละครับแผนการในการเล่นนั้นสำคัญพอๆกับการยิงเลยหากคุณมีแผนการเล่นที่ดี และการสื่อสารที่ดีก็จะช่วยเพิ่มโอกาสชนะให้กับพวกคุณได้ไม่น้อยเลยแหละครับอย่างเช่น ถ้าเราจะเล่นช้าหรือเล่นไวเราจะไป fake site ไหนก่อนไหมหาข่าวข้อมูลได้ยังไงบ้าง site ไหนมีกี่คนเป็นต้นนะครับและนอกจากนี้ความสำคัญของการสื่อสารก็ยังมีผลไปยันการเข้า site หรือว่าการป้องกัน site ของคุณด้วยเลยครับเช่น มีการนัดเพื่อนให้ใช้ skill combo กัน ก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้น และเล่นง่ายมากขึ้น แต่ก็นั่นแหละครับบางเกมก็มี toxic จนเราเนี่ยไม่อยากจะคุยแล้วก็ปิดไมค์ไปเลยก็มี นอกจากนี้ผมก็อยากให้คนที่อยากเล่นเก่งจริงนะครับไปวิเคราะห์แผนของ pro player หรือว่าในการแข่งขันต่างๆ ดูนะครับว่าเขาเล่นกันยังไงหาข้อมูลและการใช้ skill แบบไหนเป็นลำดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับและนำกลับมาปรับใช้ให้เข้ากับการเล่นของเราจะทำให้คุณพัฒนาได้ไวยิ่งขึ้น แต่การเล่นที่มีแบบแผนและการสื่อสารย่อมดีกว่าเสมอครับ ข้อที่ สาม การจ่าย skill และการดู timing การจ่าย skill และดู timing นั้นสำคัญมาก ๆ เพราะว่าเกม Valorant นอกจากการยิงแล้ว skill และ timing ก็มีส่วนช่วยให้คุณชนะศัตรูได้เหมือนกันนะครับ เช่น หากคุณเจอคนที่เล่นตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่าง controller แล้วเขาไม่ยอมจ่าย skill หรือว่าจ่าย skill พร่ำเพรื่อไม่ดูเวลาทีมของคุณก็จะเล่นได้ยากมาก และการดู timing ก็สำคัญเช่น หากเพื่อนเรากำลังยิงกับศัตรู เราควรจะ peek ไปช่วยไหม เพราะว่าบางคนเลือกที่จะแอบเพื่อรอ สุดท้ายก็ peek ออกไปสู้ไม่ได้ก็ตายไปหมดเลยแหละครับหากศัตรูไม่โผล่ใน minimap เราควรจะรอใน site ไหม หรือว่าควร rotate เลยเป็นต้น การอ่านจังหวะเกมความเป็นไปได้ของเกม จึงเป็นเรื่องที่ควรทำเป็นอันดับแรก ๆ เลยนะครับ และความเหมาะสมในการจ่าย skill ในแต่ละสถานการณ์หนึ่ง skill ของคุณอาจจะพลิกเกมได้เลย ทั้งนี้ผมได้ทำวิธีการอ่านเกมไว้แล้ว หนึ่งถึงสอง part นะครับ ลองกลับไปดูกันได้นะ อยากให้ทุกคนวางแผนไว้ในหัวเลยว่าควรเล่นยังไงจ่าย skill แบบไหน เพื่อนเราเล่น agent อะไรบ้าง skill ของเพื่อนเหลืออะไรบ้าง skill ของเรานั้นเหลืออะไรบ้าง เป็น plan หนึ่ง สอง สาม ไปในหัวก่อนเลยนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยเล่นง่ายขึ้นมาก ข้อที่ สี่ คุณควรจะเล่นให้ละเอียดมากขึ้น การเล่นให้ละเอียดในที่นี้ก็อย่างเช่น เราควรจำไว้เสมอว่าทุกที่อาจจะมีศัตรูให้เตรียมพร้อมตลอดเวลาถึงแม้ว่าเพื่อนคุณจะผ่านไปแล้ว ไม่เจอก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีนะครับ ควรเล่นให้ละเอียดมากขึ้นทั้งเรื่องของการเดิน การอ่านเกม การวางเป้า และการระวังต่างๆ เพราะมันจะช่วยได้มาก หากยิ่งคุณขึ้น rank สูงๆไปนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรเล่นละเอียดจนไม่ดูสถานการณ์นะครับ อย่างเช่น spike เนี่ยถูก plant ไปแล้วจะระเบิดแล้วนะครับ แต่คุณเนี่ยยังมัวแต่ไปเช็คอีก site อยู่แบบนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ข้อที่ ห้า การศึกษาพื้นฐานของเกมเช่นการยิงและแผนที่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ และไม่ใช่แค่ สอง อย่างนี้นะ เรื่องอื่นๆก็สำคัญครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับแรกๆเลยนะครับ หากคุณวางเป้าไม่เป็นก็มีโอกาสที่คุณจะแพ้ในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งหรือในสถานการณ์ต่างๆ การที่คุณไม่รู้เลยว่าแผนที่นั้นมีจุดดักตรงไหน จุดไหนควรระวังก่อน peek มันก็อาจจะทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายได้ง่ายๆเช่นกัน การศึกษาพื้นฐานต่างๆ ภายในเกม เช่นการวางเป้า การ peek การอ่านเกม จังหวะการยิงปืนต่างๆ แผนที่ทุกแผนที่รวมถึงมุมอันตรายจุดที่ควรระวัง จึงเป็นเรื่องอันดับต้นๆเลยนะครับที่คุณนั้นควรจะฝึก ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนที่เป็นมือใหม่ไปฝึกเลยก็คือ เก้า ข้อดังนี้ครับ หนึ่ง การวางเป้า สอง การอ่านเกมในสถานการณ์ต่างๆ สาม character ของแต่ละปืนและวิธีการใช้รวมถึง step การยิงนะครับ ข้อที่ สี่ แผนที่จุด peek ต่างๆ จุดวางเป้านะครับ ข้อที่ ห้า การคำนวณการเงิน ข้อที่ หก การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า ข้อที่ เจ็ด ฝึกคุมสติความใจเย็นและความเป็นไปได้ ข้อที่ แปด การวางแผนและทีมเวิร์กอันนี้สามารถที่จะไปดู pro player ในการแข่งขันได้นะครับ ข้อที่ เก้า เทคนิคเฉพาะทางต่างๆ เช่นการใช้ line up คำศัพท์ต่างๆ เป็นต้นครับ และนี่ก็คือ ห้า ข้อหลักๆนะครับที่หากคุณอยากเก่งจริงๆ คุณควรทำมันและที่สำคัญฝึกบ่อยๆนะครับ ดูวิธีการเล่นของ pro player สังเกตจุดด้อยจุดพลาดของตัวเอง และนำมาแก้ไขนะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะเล่นเกมอย่างพอดีและมีความสุขกันนะครับผม คิดเห็นยังไงกันบ้างกับ ห้า ข้อที่ผมได้บอกไป หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไป เอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ